โอเคครับผมกล่าวสวัสดีครับผมอยู่ผม MeLRustt นะครับ แล้วตอนนี้เราจะมาสอนวิธีการแก้บั๊ก HON นะครับผมซึ่งเป็นบั๊ก HON เวอร์ชัน4.10.5.2 นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของปีนี้นะครับผม ซึ่งมันจะเป็นบั๊กอะไรก็ลองไปดูครับ กด เมื่อสมมติแบบเรากดดาวน์โหลดใช่ไหมเราจะดาวน์โหลด HON เรากดดาวน์โหลดไป ปุ๊บพอเข้าลิงก์นี้กดดาวน์โหลดแล้วก็ดาวน์โหลดใช่ปะมันจะโหลดปุ๊บ 5.9 กิกมา แล้วก็ลงในไฟล์ดาวน์โหลด เราก็เก็บ เราก็จะได้ไฟล์นี้มาใช่ปะ แล้วพอได้ไฟล์นี้มา ปกติมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าไง มันเป็นไฟล์เป็นหนังสือเล่มอ่ะเขาเรียกว่าไงวะบอกไม่ถูกอ่ะ แต่พอเป็นไฟล์อย่างเงี้ยพอดับเบิลคลิกเข้าไปใช่ปะ มันก็จะขึ้นว่า error นะครับผมขึ้นว่า compress zip folder error นะ มันก็บอกว่าไฟล์ zip เนี่ยมันไม่สามารถอ่านได้เพราะว่าเหมือนตัวโค้ดเนี่ยมันผิดอยู่อะไรเงี้ยแบบ invalid เนี่ย ก็วิธีแก้ก็ง่ายๆครับผม กดไปคลิกขวา คลิกขวานะครับ ก็มาดูตรง show more option มันจะมีคำว่า extract here เนี่ยครับผม กดเข้าไปครับ ปึ้ง กด extract here มันก็จะเด้งไฟล์หลายไฟล์ออกมา ตรงนี้ มันก็จะได้ไฟล์นี้นะ นี่นะ นี่คือ โฟลเดอร์ที่ผม set up ไว้นะ มันก็จะเด้งไฟล์หลายไฟล์มานี้นะครับผม แล้วก็ต่อไปก็มันจะมาอยู่เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันจะมีตรงเนี้ย hon setup มาใหม่ ซึ่งเป็นของเวอร์ชันใหม่นะ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป พอดับเบิลคลิกเข้าไปใช่ปะ นี่นะครับผม มันจะให้เลือกต่อไป ต่อไป แล้วก็จะเลือกสร้าง desktop shortcut หรือเปล่า ก็ไม่ต้องสร้างหรือว่าสร้างก็ได้แล้วแต่ครับผม แล้วก็กดต่อไปนะ มันให้เลือกแฟ้มที่ต้องการติดตั้ง อันนี้สำคัญนะครับ ต้องเลือกอันที่มีไฟล์ไอ้พวกนี้นะ พวกนี้อยู่อ่ะ ก็คือเหมือน เดี๋ยวกด นี่นะ กดเรียกดู เขาเรียกว่าไงอ่ะ ก็ไปที่ไฟล์ของตัวเองนะ เอากดผิด ผมตั้งไว้ในไดดีแล้วก็ นี่นะ ผมตั้งไว้ในไดนี้นี่ แล้วมันจะมีเหมือนตอนแรกมันจะไม่มีไฟล์นี้นะอันนี้คือไฟล์ที่แตกเสร็จแล้วนะ คือไฟล์ที่เล่นเกมได้แล้ว มันจะมีไฟล์สองอันนี้นะครับ ไม่ต้องไปกดตรงนี้นะ ให้กดตรงนี้ กดที่ไฟล์ HON ใหญ่เลย ไฟล์ HON ใหญ่ที่มีพวกโฟลเดอร์พวกนี้อยู่นะ กดแค่นี้เลย แล้วก็กดโอเคปุ๊บ แล้วก็กดติดตั้งปุ๊บ มันก็จะรันตัว โฟล ยกเลิกไป เออแน่ใจ พอกดโอเคไปติดตั้งมันก็จะติดตั้งได้ไฟล์ตัวนี้เข้ามา ไฟล์ตัวนี้ก็คือเหมือนตัวเดิมเลย ที่เป็นเหมือนเมื่อก่อน สามารถเข้าไป ก็จะมีไฟล์ตัว HON อยู่ ก็กดเล่นเข้าไป ก็จะได้ไฟล์ที่สมบูรณ์แบบของเวอร์ชัน4.10.5.2 นะ ก็สามารถเล่นได้ปกติเลย แล้วก็ใส่ ID ใส่ pass เล่นได้ปกติเลยครับผม ก็ ง่ายปะคือจริงๆมันง่ายนะ มันแป๊บเดียวเอง แต่ว่าถ้านานหน่อยก็คือช่วงดาวน์โหลดนี่แหละ เพราะว่ามันเพิ่มเหมือนเพิ่มขั้นตอนมาครับ ซึ่งผมก็เพิ่ง เขาเรียกว่าไงอะเพิ่งกลับมาเล่น แล้วก็กลับมาแก้บั๊กเหมือนกัน แล้วก็เลยอัดให้ดูนะครับผมว่ามันแก้บั๊กอย่างนี้นะ แบบแก้ง่ายๆครับผม เพราะว่าเหมือนวิธีอื่นที่แบบ อย่างเงี้ยผมทำแล้วเหมือนตัวไฟล์บล็อกเนี้ย เขาเรียกว่าเหมือนตัวบล็อกของ PC อ่ะมันเล่นไม่ได้ครับผม นั่นแหละ อ้าว <laughs> connection fail น่าจะนี่อยู่นะครับผม โอเค ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด subscribe เอาเป็นว่ามันจะได้ตัวเวอร์ชัน4.10.5.2 นะครับผม ช่วงนี้เซิร์ฟน่าจะปิดอยู่ เอาเป็นว่า ขอบคุณสำหรับที่รับชมนะครับผม ขอบคุณครับ